วันนี้วันที่ 26 ตุลาคม พ.ศ. 2563 ก็จะพูดถึงเรื่องของความทุกข์ คำว่าทุกข์เนี่ย กว่าที่เราจะรู้จักนะเนี่ยถามเด็กๆดูว่าแกมีความทุกข์หรือเปล่า ก็คงไม่นะ ถามวัยรุ่นดูว่ามีความทุกข์หรือเปล่า ก็อาจจะบอกไม่มีบ้างบางทีก็ทะเลาะกับเพื่อนบางทีก็ขัดใจกับพ่อแม่ แต่เขายังรู้สึกว่ายังไม่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องที่ต้องแก้ไขอันนี้ก็ยังไม่รู้จักความทุกข์จริงนะ ความทุกข์เนี่ยตามตำราก็บอกว่าเป็นเรื่องความเศร้าโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายใจกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจนะ ความคับแค้นใจความเศร้าโศกนะความร่ำไรรำพันนะ มันหมายถึงว่าไอ้จิตใจที่มันไม่สบายมันโศกมันเศร้ามันทุกข์มันร้อนนะครับแต่ว่า จริงๆว่าคนจะตระหนักถึงจุดนี้หรือเปล่านี่มันยากนะครับ พุทธเจ้าพูดถึงว่าไอ้คนที่รู้จักคำว่าทุกข์ทุกข์จริงๆเนี่ยรู้จักความทุกข์จริงๆก็ท่านเปรียบเหมือนกับว่าคนที่ถูก จับหัวกดน้ำหายใจไม่ได้อะมันดิ้นรนเพื่อจะให้มันขึ้นมาหายใจให้ได้เนี่ยนี่คือคนที่รู้จัก ความทุกข์จริงหรือเปรียบว่าคนที่ถูกไฟ ไหม้ศีรษะนะพยายามที่จะดับไฟนี้เสียให้ได้เนี่ยคนอย่างนี้เรียกว่าทุกข์จริงนะครับรู้จักความทุกข์จริงเพราะฉะนั้นนะ ให้คนที่จะรู้จักความทุกข์จริงเนี่ยมันรู้จักได้ยากเนี่ยความทุกข์ได้เป็นสิ่งที่รู้จักได้ยากเนี่ย เหตุแห่งทุกข์วิธีดับทุกข์หรือว่าไอ้ที่ไม่เป็นทุกข์มันสบายยังไงรู้จักยากนะ ก็มีเรื่องพุทธเจ้าตรัสว่านะ ชายคนหนึ่งนะถ้าใครมาจ้างเขานะ ว่าตอนเช้านะ ให้เขาถูกยิงด้วยศรเนี่ยนะ100 เล่มนะ100 เล่ม ตอนเที่ยงอีก100 เล่ม นะ ตอนเย็นอีก100 เล่มนะครับเนี่ยอยู่ตลอด100 ปีนะทุกวันทุกวันนะ เพื่อให้เขารู้จักความทุกข์เหตุแห่งทุกข์เนี่ยนะความดับไม่แรงทุกข์เนี่ยนะ รู้สึกจะแค่รู้จักความทุกข์อย่างเดียวนะ ถ้ามันถูกทำอย่างนี้อยู่เนี่ยถ้าเขาถูกทำอยู่นี่ตลอด100 ปีเนี่ยแล้วให้เขารู้จักความทุกข์เนี่ยเขาน่าจะยินดีนะนี่นะครับ เพราะมันเป็นยังไงอ่ะหนึ่งมันเป็นสิ่งที่รู้จักได้ยากสองนะ มันเป็นสิ่งที่คุ้มค่านะเกิดมาเป็นคนนะ ถ้าได้รู้จักความทุกข์จริงๆแล้วนี่มันเท่ากับว่าทำให้เขาชีวิตเขาเปลี่ยนไปทันทีนะครับจากที่เคยหลงไหล นะหลงไหลอยู่กับความทุกข์นอนกอดความทุกข์เนี่ยโดยที่ไม่รู้จักว่าความทุกข์เนี่ย คนอย่างมันมีมากนะแล้วก็คนอย่างเนี้ย ไม่เคยคิดที่จะดิ้นรนให้พ้นจากความทุกข์นะครับ คนที่ไม่รู้จักความทุกข์จริงๆแล้วก็ไม่เคยคิดที่จะดิ้นรนให้พ้นจากความทุกข์นี่มันมากจริงๆนะ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับไอ้คนที่จะรู้จักความทุกข์ แล้วก็คิดที่จะดิ้นรนให้พ้นจากความทุกข์เนี่ยที่หนึ่งถือว่า เป็นสิ่งเป็นความรู้ที่ประเสริฐที่เลิศที่คุ้มค่านะเนี่ยคุ้มค่าต่อการเกิดมาเป็นมนุษย์เป็นคนนะครับเพราะฉะนั้นนะ เรารู้จักความทุกข์หรือยังนะครับอันที่หนึ่งนะเนี่ยความทุกข์สิ่งที่เรียกว่า ที่ว่าความทุกข์ทุกข์ทุกข์ที่บอกว่าความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจนะครับ นี่คำพูดนะแต่ว่า จริงๆเนี่ยเราต้องรู้จักด้วยนะด้วยไอ้ ความรู้สึก ของเราเองนะมันก็ต้องใช้เวลานะ คนเราก็ไม่ใช่รู้จักกันง่ายๆนะเด็กๆก็ไม่รู้จักผู้ใหญ่ก็บางทีก็ยังไม่รู้จักนะกว่าจะรู้จักเนี่ย มันก็ต้องเป็นมากเหลือเกินนะก่อนหน้านี้ไม่ใช่ว่า มันไม่มีความทุกข์นะแต่มันไม่รู้จักนะครับ ความทุกข์เกิดมาก็มีแล้วเด็กๆก็มีแล้วผู้ใหญ่ก็มีแล้ววัยรุ่นก็มีแล้วแต่มันยังไม่รู้สึกว่าเป็นความทุกข์นะครับเนี่ยเพราะฉะนั้น ถ้าใครเห็นรู้จักความทุกข์จริงๆแล้วเนี่ยถือว่าประเสริฐมากนะครับ